ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม ROV กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม และก็วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดสุ่มฮีโร่นะครับผมมีอยู่สองโค้ดนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูโค้ดนะครับผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าก็ไปดูโค้ดแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโอเคเข้ามาแล้ว นี่นะครับผมโค้ดแรกนะ นี่ครับผมใส่ไปเลย ถ้าใครแบบดูไม่ทันนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ มีสองโค้ดนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือใครที่สงสัยว่าเอาโค้ดมาจากไหนนะครับผมก็เอามาจากแฟนเพจ ROV นะครับ นี่ครับผมอันแรกก็จะเป็นกล่องสุ่มโมเลนนะครับผมเป็นลุ้นฮีโร่ถาวรนะครับ โมเลนสลิม แล้วก็มีลุ้น skin ด้วยนะครับผมเป็นของ skin อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็จะมีหีบชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็หีบชิ้นส่วน skin นะครับผมแล้วก็เพชรนะครับ มาเรามาเปิดกันเลยโอ้โหเกลือนะครับผมและตัวนี้ก็จะเป็นสุ่มฮีโร่มาจานะครับผมแล้วก็ skin ของมาจานะปึ๊บโอ้โหเกลือนะครับผมใครที่ดวงดีก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับโอเคครับถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ